อันนี้ก็กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง อะไรอ่ะอ๋อวันนี้ไม่ขอรบกวน อ้าวแล้วมาถามทำไม เลยยำ
เขาไม่ได้กวนเขาถาม
อ๋อเขาถามเฉยๆนะ
ใช่
อะไร อ๋อคือว่าอย่างนี้ ผมไปเห็นพระเณรองค์หนึ่ง ถ้ารูปร่างลักษณะดีงามมากแต่กิริยาเป็นกระเทยไปทุกๆอย่าง ผมสงสัยว่า กิริยาในลักษณะแบบนี้การบรรพชาจะสมบูรณ์แบบหรือไม่และจะมีอานิสงส์ครบถ้วนหรือเปล่า
เลยจ้ะ
ผมไม่สบายใจเลยเกรงท่านจะมีโทษขอรับ อ้าว
ก็ไม่ขอตอบเหมือนกันไม่แน่ใจ
ไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับไอ้รูปร่างร่างกายมันแค่เรื่องการบวช
ใช่ใช่ใช่ถึงจิตใจเขา
อ๋ออยู่ที่จิต
ผู้หญิงก็เป็นพระอรหันต์ได้ เยอะแยะไป
อ๋อ อย่างนี้พวกกระทงกระเทยถ้าหากว่าแกดีๆก็มีสิทธิ์ไปได้นะ
มีไปได้ถ้าไม่ห้ามอีก
โอ้โหนี่ต่อไปเนี่ยคือพวกกระเทยเนี่ยมีหลายคนเดี๋ยวไม่ใช่ผมคบกระเทยนะเผอิญก็ผ่านมาที่บ้านแน่ บางคนก็มาแอบมาซื้อยกทรงนะเขาถามว่าผมเป็นกระเทยเนี่ยฝึกมโนมยิทธิได้ไหม
ได้ไม่เป็นไรบอกเขาได้
โอ้มโนก็กระเทยนี่ไม่ห้ามอะไรกันเลยนะ
ว่าโนโนถ้าอย่างผู้หญิงก็โนผู้ชายก็โน
อ๋อ ครับดีจริงๆศาสนาพุทธใช้ได้ทุกอย่าง
ธรรมะนะอย่าลืมที่อยู่ที่ใจเขานะ
ครับครับ
ไอ้ที่เป็นกระเทยเพราะว่าเจ้าชู้มันไม่ใช่ก่อน
หมายความว่าผู้ชายเคยเจ้าชู้มาก่อนแล้ว
อย่างยกทรงเนี่ย
ผมนะครับเป็นคนสงบเสงี่ยมนะครับ
ใช่ ลาเมียเผลอ
ครับ โอ้กระเทยนี่มาจากการเป็นเจ้าชู้ในอดีตชาตินะ
ใช่ตกนรกแล้วเป็นเปรต จากเปรตเป็นสุรกายจากสุรกายก็เป็นสัตว์ที่ฉาน
โอ้โห
จากสัตว์ที่ฉานก็มาเป็นสัตว์ที่ฉานก็ถูกทำลายเพศถูกตอน
อ๋ออยู่ก็ตอน
ต่อมาก็มาเป็นคนเป็นบัณฑิตก่อน
ครับ
แล้วก็มาเป็นกระเทยที่จะมาเป็นคนธรรมดา
โอ้โห โอ้กว่าจะสมบูรณ์แบบได้ก็ผ่านมาหลายด่านนะครับ
ด่านเยอะ
โอ้อย่างนี้แสดงว่าขุนแผนก็ป่านนี้ก็ลำบากตายโอ้โห
โอ้ยคุณแผนไม่เป็นเจ้าชู้
เอ้า สมบัติ
คุณแผนเป็นคนมีเมตตา
อ๋อโอ้เมตตากับเจ้าชู้นี่เป็นคนละอันเหรอครับ
ไม่เหมือนกัน บางรายเข้ามาบ้านก่อน
อ๋อ
ต้องเมตตาเขาสามาแล้ว
อ๋อ โอ้อย่างนี้ไม่เรียกว่าเจ้าชู้นะ
บางรายก็ไม่มาเราก็ไปชวนเข้ามาเขาสามาได้
<laughs>
ก็หมดเรื่องหมดราวไป
ครับครับก็เป็นอะไรขุนแผนปลอดภัยไม่ใช่เจ้าชู้นะผมกลัวจะไป
ไอ้คำว่าจะมีโทษหรือไม่มีโทษอยู่ที่เมียหลวงนะ
ครับ
ถ้าเมียหลวงเขาไม่อนุญาตไม่มีโทษ
โอ
ถ้าเมียหลวงอนุญาตไม่มีโทษไม่นอกใจกัน
้ ครับอ๋ออย่างนี้เรา
ดังนั้นอย่างขุนแผนนะเมียหลวงเขาใจดี
โอ
ออ้กจากบ้านไปถ้าค้างคืนก็ต่อห้องอีกห้องหนึ่ง
เหรอ
เตรียมไปเลยไงมีมาแน่
โอ้ องค์นี้แสดงว่าคุณแผนก็มีบารมีนะได้เมียไม่
ใช่ใช่ใช่
ได้เมียหลวงอ๋อรู้จักใจนะ
ใช่ใช่ใช่
ต่อไปจะหาใหม่
ระวัง
ต้องหาแบบพระ
ระวังนะระวังนะ
พูดไปอย่างนั้นแหละจริงๆ
เดี๋ยว กลับบ้านนอนไม่หลับไปคืนนี้นะ
<laughs> ตบซ้ายตบขวานะ